ครับสวัสดีครับพี่น้องแม่ถามกันเยอะโอ้โหปวดหัวกระบาลโอ้โหพระที่สร้างนี่โอ้โหถามกันใหญ่แล้วติดต่อยังไงโทรศัพท์ยังไงทำยังไง เอาขึ้นมาดู จำอันนี้ไว้นี่ผมไม่อยากพูดนะเอาอ่านแล้วจำนิ่งๆไว้ ให้ทำตามนี้ติดต่อตามนี้ไม่ได้อย่ามาด่านะ ต้องรีบนะครับ รีบนะครับนี่ครับพระนี่ท่านนี้ละฮะแม่ ท่านนี้ละท่านรองตุ้มนะโอ้โห สุดยอดนี่พระ อันนี้ทั้งชุดใช่ไหมครับ
ทั้งชุดครับ
ท่านรองทั้งชุดนะ
ทั้งชุดสามเนื้อ
สามเนื้อ
เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะ
ราคา
ชุดละ 150,000 บาทครับ
โอ้โหน่าจองมากตั้งสามองค์อันเนี้ย
น้ำหนัก3 บาท
อันนี้เป็นขายเป็นองค์ครับ
มีขายเป็นองค์ไหม
ก็คือจะมีเนื้อเงินซาตินครับ
อ๋อ
มี910องค์ครับ แล้วก็เนื้อนวะลมซาตินก็จะเป็น7,910องค์ครับ
มีแค่นี้
ครับ
โอ้โห
กองอย่างสวยครับ
กองยังสวยอ้าวมีแค่นี้ครับอย่าลืมกันแล้วกันที่ผมบอกก็คือจอเนี่ยจำไว้จะได้ไม่วุ่นวายเอาตรงนี้ไปก่อนอ่านเอาอ่านมีหมดเบอร์โทรศัพท์เว็บไซต์เรียบร้อยเอาตามนี้โอ้โหขอดูพระองค์ใหญ่นี่หน่อยดิโอ้โหองค์นี้แม่ ทีละองค์เลย นะอันนี้คือน้ำผึ้งสีน้ำผึ้งนะ อันนี้คือองค์แพงสุดนะ300,000โอ้โหมีจำนวนน้อยด้วย นะองค์นี้เป็นองค์200,000นะ เนี่ยมีสามแบบนะแบบละกี่องค์
อันนี้99
ท่านลองอันนี้คือ99องค์
99องค์ครับ
ครับ
อันนี้คือ
199องค์
199องค์อันนี้คือ
300องค์เอ้ย302องค์
302องค์ยังพอมีทางแต่ยาก ยากนะชิงเอานะครับ เอาละครับขอเชิญท่านเต็มที่เลยวันที่1นะท่านรอง
1 พฤศจิกายน 10 โมงเช้า
1 พฤศจิกายน
10 โมงเช้าเป็นต้นไปครับ
1 พฤศจิกายน 10 โมงเช้าเป็นต้นไปรออยู่หน้า คอมพิวเตอร์ของตัวเองเลยนะเอาอีกที นี่ครับจำไว้จำไว้จำตรงนี้เลย นะจำตรงนี้เลยนี่เอาละครับจำไว้สุดยอด <laughs> ขอให้ได้นะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ